เราดูการจัดเวทีเนี่ยเขาจัดคู่ขนาน ที่นี่เนี่ยคนที่เป็นแกนนำคนต่อมาที่ขึ้น ก็คือรักชนกศรีนอก
คุณไอซ์นะคะ
ขึ้นมาลักษณะเป็นสไตล์แบบโกรธ โกรธตั้งแต่ เลือกตั้งมี150มือแต่วันนั้นมีคนผิดสัญญา โกรธจุกอก หลายเรื่องที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับกรณี2 ปีที่ผ่านมา มีการควบรวม 2D Tag 2 ปีที่ผ่านมา พอจะเลือกตั้งทีไรรับซื้อไฟทุกที และไปปรากฏยาบินค่าไฟ โกรธเรื่องปลาหมอคางดำ โกรธเรื่องประกันสังคมว่าถูกตัดตรงทุกเดือน750 บาท
แต่เวลาไปเบิกคนว่างงานคนตั้งครรภ์คนชราบางคน2 เดือนยังไม่ได้แต่กลับไม่มีใครต้องรับผิดชอบอะไรเลยโกรธมากที่ตัดเงินของเราไปทำปฏิทินไปซื้อตึกสกายนายเอาไปทำโรงอาหารและมีคนบอกว่าเพิ่งมาพูดช่วงใกล้เลือกตั้งคุณไอซ์บอกว่าพวกตนพูดมาปีกว่าแล้วตึกสกายนายพูดจนปลัดโดนเด้งไปคนหนึ่งพูดจนตอนนี้รออย่างเดียวคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกล้าที่จะหาคนมานั่งเป็นประธานในการสืบสวนสอบสวนหาคนกระทำผิดมาเข้าคุก
ทั้งที่หลักฐานมีทุกอย่าง
ขาดแค่รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานที่มีเจตจำนงเข้าไปเพื่อเอาผิดและทำเพื่อผู้ประกันตนมนุษย์เงินเดือนจริงๆซึ่งถ้าไม่ใช่รัฐมนตรีแรงงานจากพรรคประชาชนคงไม่มีใครหน้าไหนที่จะเอาผิดคนในกระทรวงแรงงานและคนในประกันสังคมได้ อาจจะเปิดดูชื่อรัฐมนตรีแรงงาน10 คนย้อนหลังว่ามาจากพรรคไหนบ้างจึงเป็นเหตุผลที่ว่าเราไม่สามารถเอาผิดใครได้ในสำนักงานประกันสังคมถ้าไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแรงงานจากรัฐบาลพรรคประชาชนค่ะ
หลายๆคนอาจจะลืมไปแล้วความรู้สึกในการที่เราจัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จหลายๆคนอาจจะลืมไปแล้ววันที่เราโหวตนายกรัฐมนตรีไม่สำเร็จแต่รักชนกไม่เคยลืมวันนั้น เรามีแค่150 มือในสภาวันนั้นมีคนผิดสัญญากับเราความรู้สึกเหล่านั้นมันจุกอกมันเลยทำให้ต้องทำงานอย่างหนักมาตลอด2 ปีเพราะเราโกรธค่ะโกรธตั้งแต่วันที่ควบรวม True d t แทโกรธมากพอจะเลือกตั้งทีไรแม่งรับซื้อไฟเพิ่มทุกที และไอการรับซื้อไฟเพิ่มนี้สุดท้ายแล้วมันก็ไปปรากฏอยู่ในบิลค่าไฟของพ่อแม่พี่น้องประชาชน60 ล้านคนทั่วประเทศ โกรธปลาหมอคางดำคนทั้งประเทศรู้หมดว่าต้นตอมาจากไหนทำไมมันเอาผิดไม่ได้ โกรธตึกสตง.มันถล่มลงมา รายงานมีรออยู่แล้วกรมโยธาธิการและผังเมืองแต่ตีรับเอาผิดคนทำผิดไม่ได้ โกรธไปมาทั่วประเทศมีของที่ถูกทิ้งร้างสร้างด้วยงบประมาณสร้างด้วยภาษีของเราถูกทิ้งร้างอยู่ทั่วประเทศโกรธมาก โกรธมากๆคนทำงานเวลาดูบิลใบเสร็จเงินเดือนมันตัดไป750เดี๋ยวเดือนนี้มันจะตัดอีก875 บาทเวลามันตัดตรงทุกเดือนแต่เวลาไปเบิกทุกวันนี้เป็นไงคนว่างงานคนตั้งครรภ์คนชราอยากเบิกเบี้ยบำนาญเบิกช้า2 เดือนไม่ได้ แม่งไม่มีใครต้องรับผิดชอบอะไรเลย โกรธมากที่คนทำงานต้องใส่ให้มันเดือนละ750เดือนละ875แต่มันเอาไปทำปฏิทินมันเอาไปซื้อตึกสกายนายมันเอาไปทำโรงอาหารมันเอาไปลงทุนในทียูโดม แล้วมีคนมาบอกว่าพอใกล้ๆจะช่วงเลือกตั้ง มาพูดถึงประกันสังคมขอโทษทีคุณพี่พูดเรื่องนี้มาปีกว่าแล้ว หลักฐานมีทุกอย่างปรากฏชัด ขาดแค่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานที่มีเจตจำนงที่ตั้งใจเข้าไปเพื่อเอาผิดที่ตั้งใจเข้าไปเพื่อทำเพื่อผู้ประกันตนเพื่อแรงงานเพื่อคนมนุษย์เงินเดือนจริงๆและคุณพี่เชื่อเถอะ ถ้าไม่ใช่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานจากพรรคประชาชนมันไม่มีใครหน้าไหนที่จะเอาผิดคนในกระทรวงแรงงานคนในประกันสังคมได้ ก็แค่ไปเปิดดูชื่อรัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน10 คนย้อนหลังแล้วดูสิว่ามาจากพรรคไหนบ้างนี่แหละเหตุผลที่เราจะไม่สามารถเอาผิดใครในสำนักงานประกันสังคมได้ถ้าไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแรงงานที่มาจากรัฐบาลประชาชน โกรธมาก วันที่ มันพวกเขา ชนชั้นนำกลุ่มทุนยุบพรรคอนาคตใหม่ ตัดสิทธิ์ธนาธรปิยบุตรพรรณิกา โกรธมากกว่านั้นด้วยวันที่ เขายุบพรรคก้าวไกลและพิธาลิ้มเจริญรัตน์ต้องเดินออกจากสภา เขาขโมยโอกาสในการกระจายอำนาจกระจายเม็ดเงินกระจายความเจริญไปจากพวกเราโอกาสในการที่จะทำให้กระบวนการยุติธรรมของประเทศนี้ ทุกคนสามารถที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างเสมอหน้าเท่าเทียม เขาทำให้พวกเราเขาทำให้คนในประเทศนี้แตกออกเป็นหลายฝักหลายฝ่ายประชาชน 99% ที่ควรจะรวมพลังกันรักกันแล้วไปทวงเอาอำนาจมาจากชนชั้นนำไปทวงเอาทรัพยากรมาจากคน 1% กระจายแตกเป็นหลายๆกลุ่มเราให้พวกเราทะเลาะกันเองเขาทำให้เราเชื่อว่าไม่ว่าใครที่ก้าวขึ้นมาและเป็นความหวังเขาจะทุบทำลายเขาทำให้เราคิดว่าเราไม่มีวันที่จะจัดตั้งรัฐบาลที่มาจากการสนับสนุนของประชาชน 99% ได้สำเร็จ ทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้และที่ชมอยู่ทางบ้านทุกท่านคือสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงของประเทศนี้ค่ะ สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้จะกลายเป็นพายุ ได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับพวกท่านการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเราอาจจะเป็นม้าสองม้าสามม้าตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่รอบนี้สสจากพรรคประชาชนทุกคนทุกเขตคือตัวเต็ง โกรธมากอีกอย่างหนึ่ง โกรธ ตัวเอง ครั้งที่แล้วตอนที่ขานชื่อ โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในสภา รักชนกศรีนอกยังไม่สามารถหาคน100,000 คน1 ล้านคน ไปช่วยยืนอยู่หน้าสภาเพื่อให้กำลังใจพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้ แต่รอบนี้คุณพี่คุณน้าขอคำมั่นสัญญาได้ไหมวันที่ขานชื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี เจอกันที่สภา เจอกันที่สภา